ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมมีเหตุการณ์พ่อค้าขายไก่ย่างเนี่ยบอกว่าถูกคนร้ายมาตีสนิทอ้างบอกว่าเดี๋ยวจะเหมาไก่ไปเลี้ยงพระ หลังจากนั้นได้ออกอุบายบอกว่าอ่าเดี๋ยวจะซื้อน้ำมาเลี้ยงพ่อค้าขายไก่แต่ตัวเองเนี่ยมีแบงค์พันร้านน้ำเขาไม่รับแบงค์พันเอางี้เดี๋ยวขอเงินเจ็ดร้อยเนี่ยไปเป็นเงินทอนก่อนนะครับปรากฏว่าเนี่ยเอาเงินเนี่ยหายไปไก่ก็ไม่มารับ สุดท้ายเนี่ยพ่อค้าขายไก่เนี่ยบอกว่าไก่แห้งคาเตาแถมเสียเงินไปอีกเจ็ดร้อย เราส่งผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยตรวจสอบเรื่องนี้นะครับคุณเนยณัชนิตนะครับได้ไปตรวจสอบอยู่ที่ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีติดตามช่วงนี้ครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่พ่อค้ารายหนึ่งถูกมิจฉาชีพทำทีว่ามาเดินซื้อของบริเวณตรงนี้นะคะก็คือบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อหน้าวัดบางกลางจังหวัดนนทบุรีทำทีว่าสนิทกับทุกร้านเลยเดินไปคุยเจาะแจ๊ะจอแจนะคะพร้อมกับสั่งของจากนั้นก็ไปหลอกเขาสั่งไก่จำนวนมากนะคะแต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมาขอเอาเงินไปก่อนขอตังทอนไปก่อนและจากนั้นก็เดินทำทีว่าสนิททำให้พ่อค้าเขาเองเนี่ยนะคะเชื่อใจว่าเนี่ยน่าจะเป็นคนดีแล้วก็น่าจะเป็นคนแถวนี้ไว้ใจได้ให้เงินไปมิจฉาชีพคนนั้นเอาเงินไปแล้วก็ชิ่งหนีหายไปเลยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางฝั่งผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
เวลาประมาณสองโมงครึ่งถึงสามโมง มีชายผู้ชายอายุประมาณสี่สิบ สี่สิบขึ้นนะครับ มามาขอให้เหมาไก่มามาช่วยซื้อไก่จะเหมาไปเลี้ยงพระ
เขาเดินมาพูดว่าไงบ้าง
ก็น้องช่วยย่างไก่พี่หน่อยพี่จะจะซื้อเยอะเลย จะเหมาไปเลี้ยงไก่เอ้ยเลี้ยงพระ จะเหมาไปเลี้ยงพระ ทีนี้ก็เราก็ย่างเยอะๆแล้วก็บอกว่าร้านของพี่อยู่ติดกับเซเว่นนะ น้องไปย่างที่ ร้านของพี่เลย เนี่ยครับ เราก็ขี่ตามเข้าไปไปย่างปุ๊บ ย่างไว้เยอะแล้วก็สั่งข้าวเหนียวสิบห้าห่อใส่ถุงให้พี่เลย แล้วแกก็ไปยืนคุยกับแม่ค้าคนนู้นคนนี้เหมือนสนิทกันเหมือนเป็นคนแถวนั้นจริงๆอ่ะจนผมเชื่อว่าเป็นคนแถวนั้นอ่ะไปซื้อน้ำมาให้ผมแบบเลี้ยงน้ำแล้วก็บอกแม่ค้าแถวนั้นบอกเดี๋ยวเลี้ยงไก่นะใครจะกินไก่ ถูกหวยใช่พฤติกรรมเนียนมากครับพี่อ่ะมีแบงค์พันประมาณนั้นเหมือนจะมีแบงค์พัน จะขอเงินทอนก่อนได้ไหมจะซื้อไก่ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบพี่ขอเงินทอนเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมก็เลยควักให้เขาไปก่อนเพื่อให้เขาเอาเงินไปซื้อไปจ่ายค่าน้ำ คิดว่าแม่ค้าน้ำไม่มีไม่มีทอนแกไงผมก็เลยออกให้ก่อน เนี่ยครับสุดท้ายแกก็ได้เงินจากผมไปอ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็เหมือนแกจะควักให้นะ ทีนี้ก็รีบรีบเดินไปที่ร้านน้ำแล้วก็ ทำเหมือนเดินไปนู่นไปนี่ก็หายไปเลยฮะขึ้นแท็กซี่ไปเลยบรรจงชงข่าวครับฝากติดตามให้ด้วยครับ ติดตามคนร้ายให้ได้ครับ ไม่ให้ไปก่อเหตุการณ์แบบนี้กับพ่อค้าแม่ขายอีกหลายๆท่าน
เขาจะสั่งน้ำเขาจะสั่งน้ำแล้วตอนนี้บอกว่าตรงนี้เขาจอดไม่ได้ไปข้างๆนู้นละกัน แล้วก็ก็เลยไปเลยข้างๆโน้น แล้วก็ป้ายังไม่ทันชงติดลูกค้าไงเขาก็เลยไปที่ไก่เขาบอกว่ามีเท่าไหร่อ่ะเหมาหมดเขาจะจะไปทำบุญเลี้ยงพระ ใช่ละแวกนี้เกือบโดนกันเกือบทุก ทุกคนอ่ะ
คือเขาทำทีว่ามาเดิน
ใช่มันสนิทกันทุกคนอ่ะทุกวันนี้เขาก็แย่อยู่แล้ว ไม่อยากให้เขาทำอย่างนี้อ่ะสงสารเขา แล้วกว่าเขาจะตื่นตีสามตีสี่อ่ะกว่าจะได้ไม้ละห้าบาทเองนะที่เขาโกงไปอ่ะ มันไม่สมควรทำอ่ะให้เขาทำมาหากินเถอะ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับจับให้จับไวๆอ่ะอยากเห็นหน้าเหมือนกัน
ขณะที่ทีมข่าวสอบถามนางสาวมุ้ยจันดาลาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแม่ค้าร้านน้ำปั่นระแวกเดียวกันนะคะก็ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เห็นชายคนก่อเหตุเนี่ยมาบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อหน้าวัดบางกลางพฤติกรรมของเขาคือจะเดินไปเดินมาทำทีว่ามาดูของร้านนู้นร้านนี้แต่ไม่ได้ซื้อร้านไหนเลยนะคะลักษณะก็คือตัวสูงสูงตัวไม่ใหญ่มากและดูจากการเดินน่าจะเป็นเพศทางเลือกหลังจากที่เห็นคลิปวงจรปิดที่พ่อค้าไก่ย่างถูกหลอกนะคะก็มั่นใจได้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนเดียวกันกับที่ตนเห็นเมื่อสัปดาห์ก่อนและเชื่อว่าน่าจะมาดูลาดเลาเอาไว้แล้วทั้งนี้ฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากให้เร่งติดตามตัวให้ได้เพราะว่าไม่อยากให้ไปก่อเหตุลักษณะนี้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ไหนอีกค่ะ
ก็ตกใจ มาอีกแล้ว แต่ว่าปกติก็แถวเนี้ยมีมาบ่อยมากมาขโมยของอะไรอย่างเงี้ยใช่ อยากให้เขาเร่งรัดจับกุมพวกนี้เลยอย่างเงี้ยไม่อยากให้มีเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะขณะนี้ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองอยู่ระหว่างแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเพื่อติดตามว่าคนร้ายเนี่ยนะคะมีการใช้เส้นทางหลบหนีไปเส้นทางใดเบื้องต้นจากการคาดการณ์นะคะก็คือคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่เนื่องจากว่าเมื่อมีการสอบถามพยานแวดล้อมไม่มีใครคุ้นหน้าค่าตาคนร้ายนะคะอย่างไรก็ตามฝากถึงประชาชนหากพบเห็นชายในลักษณะดังกล่าวเนี่ยนะคะสามารถแจ้งตำรวจได้เพื่อเป็นเบาะแสในการช่วยเหลือกับผู้เสียหายค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงเกียรติศรีน้อยถ่ายภาพณัฐชนิดเทียนน้อยรายงานสนับสนุนการรายงานโดย เอ ไอ เอส ห้า จี ค่ะ
ร้องทุกข์กับบรรจงเนี่ยส่งรายละเอียดมาได้เลยนะครับทางกล่องข้อความหรือ inbox ที่แฟนเพจร้องทุกข์กับบรรจงคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้